สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของ งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ แปด กับ หนึ่ง นะครับผม สำหรับ แปด นะครับผม ก็มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับผม เจ็ด แปด นะครับผม ก็มาตัวเน้นนะครับผม แล้วก็ หนึ่ง แปด นะครับผม เป็นชุดคู่รูดเลยนะครับผม หนึ่ง แปด ก็เน้นๆนะครับผม แล้วก็มา สอง หนึ่ง นะครับผม สำหรับ หนึ่ง นะครับผม สอง หนึ่ง แล้วก็มาในรอบ วี ไอ พี หนึ่ง สอง นะครับผม ก็มาเด้งๆเลยนะครับผม สำหรับ สูตร สอง ตัวรูดนะครับผม ก็ยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบ เจ็ด นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ ห้า กับ สอง นะครับผม สำหรับ ห้า นะครับผม แอดมินก็เจาะให้ที่ ห้าศูนย์ นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสี่ และก็ ห้าแปด นะครับผม สำหรับ สอง นะครับผม แอดมินก็เจาะให้ที่ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเก้า และก็ สองห้า นะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม เอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผม ก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ ห้า กับ สอง นะครับผม ก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า และก็ แปดแปด นะครับผม ก็ระวัง ห้าห้า กับ แปดแปด นะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ แปดห้าศูนย์ หกห้าหนึ่ง หนึ่งสองสาม และก็หนึ่งสองหกนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดีนะครับผม เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ